ฟังภาษาฝรั่งกับฟอนต์เซโวโปงล่างเข้ากันดีแท้ครับ
หกสิบปีแม่ละพันษาผมมาบรรจบในมงคล
มือเท่านั้นนะครับใส่งบประมาณทั้งหมด หกแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบเก้า บาทถ้วนนะครับ โอ้ยจะเป็นงาม
ขนมไตเทศขนมเปลวขนมแป้งสดนะคะ
ครับ
ในส่วนกลางค่ะเป็นภาพลำต้นที่ขนาด
ของนักเรียนโรงเรียน อาร์ ดับเบิลยู อาร์ นะครับ ครับ
When he was organized.
ไม่บอกเคยพบพอมาเดินทานเอาแบบแย่งเลย
Candle decoration is
โอ้ยน้อสิบสองเดือนมันเดือนใหญ่ เอาพวกผู้ไปว่ากันนะ